ถ้าไบเดนมาในส่วนของจีนนั้นอเมริกาจะใช้คำว่า de-risking คือจะเล่นงานจีนเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของตัวเทคโนโลยีระดับสูง ก็หมายถึงเซมิคอนดักเตอร์ระดับบน ทรัมป์ขึ้นมาปั๊บข้อแรกจะมีการเก็บภาษี across the board ทุกประเทศ 10% 2 ก็จะมีการเก็บภาษีนำเข้า 60%ของจีน เพราะฉะนั้นในกรณีก็เกิดการขัดแย้งกับพันธมิตรของเขาในยุโรปนะครับที่ 2 กับจีนเนี่ยโดนหนักที่สุดแอบบอตซึ่งเป็นผู้ว่าของทางด้านของเท็กซัสตั้งเขาเรียกว่ารั้วแล้วก็มีวายไม่ให้พวกลี้ภัยเข้ามาทางด้านศาลสูงก็ออกมาบอกคุณผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญต้องตัดเขาบอกไม่ตัดคุณจะทำไงรัฐบาลกลางถ้าส่งต้องหมายความว่าผมจะส่งกองกำลังจากรัฐบาลกลาง Federal Guard เข้าไปเล่นงาน มันอาจจะชนกัน รัฐเท็กซัสเนี่ยเคยแยกตัวออกมา2ครั้ง ปี 1869 ก็มีคดีอันหนึ่งที่ผ่านศาลสูง คดีนี้ชื่อว่า Texas and White ถ้าอาจารย์จำไม่ผิดนะครับ ใน Texas and White Supreme Court ออกมาบอกว่า Texas คุณแยกไม่ได้ แยกเมื่อไหร่เนี่ยคุณโดนเล่นงานแน่ เพราะฉะนั้นในกรณีปิดประตูเลยครับว่าจะมีการแยก เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่มีตรงนี้ ถ้าคุณแยกนั่นหมายความว่าทางรัฐบาลกลางอาจจะทำให้เกิดการรบเล่นงานคุณได้ครับ ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้เรายังไปไม่ถึงอย่าไปเกินเลยถึงขนาดนั้นทำไมคะแนนเสียงของทรัมป์ถึงนำทางด้านไบเดนตัวเนี้ยไบเดนจะเป็นจุดอ่อนในการที่จะได้คะแนนเสียง เพราะว่าไบเดนเป็นพรรคซ้ายกลาง และในซ้ายกลางนั้นปรากฏมีพวกซ้ายจัด พวกซ้ายจัดคือกลุ่มที่ต้องการเคารพสิทธิมนุษยชน พวกนี้ต้องการที่จะให้พวกลี้ภัยเนี่ยนะครับปลอดภัย บางคนอาจจะได้อะไรครับดำเนินการอย่างถูกต้องกฎหมาย ซึ่งอันนี้ก็ตรงข้ามกับประชาชนในอเมริกาจำนวนเยอะมากเลย ที่ไม่ต้องการสถานการณ์แบบนี้เกิด เพราะทุกวันนี้ก็มีปัญหาอยู่แล้ว อันนี้เป็นเหตุผลว่าทำให้การเลือกตั้งอันนี้ทรัมป์จึงมีความได้เปรียบไบเดนโดยเฉพาะประเด็นนี้นี่เห็นได้ชัดมากเลยครับ
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่รัฐเท็กซัสนะคะความขัดแย้งระหว่างรัฐบาลท้องถิ่นและรัฐบาลกลางนั้น ที่ว่ากันว่าถึงขั้นจะขอแยกประเทศนะคะแยกออกมาเป็นรัฐอิสระนะคะมันจะเกิดขึ้นได้หรือเปล่าและเหตุการณ์นี้เนี่ยมันกระทบกับเรื่องของความเป็นไปได้นะคะและชัยชนะของทรัมป์หรือว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในการเลือกตั้งใหญ่ครั้งปลายปีนี้ไหมคะ
ยาก ยากครับเราต้องเข้าใจรัฐธรรมนูญกับประวัติศาสตร์ครับ รัฐเท็กซัสเนี่ยเคยแยกตัวออกมา2ครั้ง ครั้งแรกแยกตัวมาเป็นอิสระเพราะว่าเท็กซัสเป็นส่วนหนึ่งของเม็กซิโกคำว่าเท็กซัสภาษาสเปนก็เตคา ก็แค่เพราะมันแยกตัวออกมาเป็นของอเมริกานั่นถ้าจะจำไม่ผิดนะฮะปี 1831 และในปี 1861 จำได้ไหมครับ ทางด้านเท็กซัสเป็นส่วนหนึ่งของ รัฐที่ต้องการแยกออกมาเป็นอิสระเขาเรียกว่า Confederacy แต่แพ้ไงในสงครามกลางเมือง เพราะฉะนั้นในกรณีพูดง่ายถ้าคุณแยกจะโดนเล่นงาน ทีนี้ในปี 1869 ก็มีคดีอันหนึ่งที่ผ่านศาลสูง คดีนี้ชื่อว่า Texas and White ถ้าอาจารย์จำไม่ผิดนะครับ ใน Texas and White Supreme Court ออกมาบอกว่า Texas คุณแยกไม่ได้ แยกเมื่อไหร่เนี่ยคุณโดนเล่นงานแน่ เพราะฉะนั้นจากจุดนี้ก็พูดง่าย Supreme Court เนี่ยนะครับไม่มีวันที่จะยอมนะครับแน่นอนผิด ข้อ 2 ถ้าเราดูจากรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญมีการกำหนดว่านะครับไม่ได้กำหนดว่าจะแยกได้ แต่อนุญาตให้ถ้าเกิดมีปรากฏการณ์ที่แยกได้ ก็คือ1นะครับ2ใน 3 ของเขาเรียกว่า ทางด้าน legislative ในที่นี้ก็คือวุฒิสภา นะครับ2ใน3เนี่ยตกลงกันว่าจะมีการจัดตั้งการประชุมระดับ convention 2ใน3นะครับ แล้วก็ถ้าจะให้มีการแยก ต้องได้3ใน4เพราะฉะนั้นในกรณีปิดประตูเลยครับว่าจะมีการแยก เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่มีตรงนี้ ถ้าคุณแยกนั่นหมายความว่าทางรัฐบาลกลางอาจจะทำให้เกิดการรบเล่นงานคุณได้ครับ ยกเว้นว่าโอ้โหสถานการณ์นะครับในปีหน้าหรือปีต่อไปเนี่ยหลายคนไม่พอใจรัฐบาลกลางนะครับเริ่มท้าทายแบบเดียวกับที่ปี1980 860กว่า คุณจะมากันรบก็รบสิวะนะฮะผิดก็ผิดสิวะซึ่งสถานการณ์ตอนนี้เรายังไปไม่ถึง อย่าไปเกินเลยถึงขนาดนั้น เพราะฉะนั้นไอ้โกนที่จะมีการแยกแผ่นดินขณะนี้ยังไปไม่ถึงนะครับ เพราะฉะนั้นเพียงแต่อาจจะมีการพูดในทำนองว่า ถ้าเกิดทรัมป์มาแคลิฟอร์เนียจะไม่พอใจ อาจจะมีการขู่ว่าจะแยกแผ่นดิน แต่ว่าจริงๆไม่ใช่ของง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นการจะทำแบบนี้ในแง่รัฐธรรมนูญต้องหมายความว่ารัฐอื่นๆเห็นด้วย เห็นด้วยในงานจัดตั้ง convention 2ใน 3 และจะเห็นด้วยต้อง3ใน 4นะคุณคิดว่ายากไหมครับในการที่จะยกเว้นว่าคุณจะทำการปฏิวัติอันนี้ก็ต้องรบกันนะครับเพราะในโอกาสที่แยกแผ่นดินตอนนี้ยังไม่ต้องพูดถึง แต่ก็จะมีข่าวคราวเนี่ยมันมากขึ้นทุกที เพราะข่าวคราวนี้อธิบายได้ง่ายว่าแอบบอตซึ่งเป็นผู้ว่าของทางด้านของเท็กซัสเขาก็ทำไงครับนะตั้งเขาเรียกว่ารั้วแล้วก็มี Y ก็คืออะไรครับ ไม่ให้พวกลี้ภัยเข้ามานะครับทางด้านรัฐบาลทางด้านศาลสูงก็ออกมาบอกคุณผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญต้องตัดเขาว่าไม่ตัด คุณจะทำไง เพราะฉะนั้นในกรณีรัฐบาลกลางถ้าส่งนะครับต้องหมายความว่าผมจะส่งกองกำลังจากรัฐบาลกลาง Federal Guard เข้าไปเล่นงาน มันอาจจะชนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยที่คุณเป็นห่วง มันอาจจะต่อสู้กัน และบางรัฐอาจจะเห็นด้วยนึกออกให้เพราะรัฐต่างๆเหล่านี้ และทรัมป์ก็เห็นด้วยนะครับทรัมป์เห็นด้วยกับทางด้านของแอบบอตอ่ะนึกออกไหมครับว่าเฮ้ยอย่าไปยอมมันเข้าใจไหมครับตั้งมา เพราะฉะนั้นมันก็เกิดข่าวสารออกมาในโซเชียลมีเดียว่าจะมีการแยกแผ่นดินมีการเผชิญหน้า แต่ยังไปไม่ถึงครับ แต่จะมีการเผชิญหน้าในระดับหนึ่งแต่ขณะเดียวกันนะฮะก็คงจะต้องมาดูว่าหลาย ๆ ประเทศหลาย ๆ รัฐอ่ะก็จะมีความรู้สึกมาเกลียดในพวกที่ลี้ภัยต้องการที่จะปรามเพราะฉะนั้นคะแนนเสียงของทรัมป์ถึงได้มาที่ตรงนี้เพราะตัวนี้เขาชัดมากเลย จะเล่นงานพวกนี้นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นอันดับหนึ่งนะฮะขึ้นมาแทนที่ทางด้านความสำคัญทางด้านเศรษฐกิจด้วยซ้ำอันนี้ก็เป็นอธิบายว่าทำไมคะแนนเสียงของทรัมป์ถึงนำทางด้านไบเดนตัวนี้ไบเดนจะเป็นจุดอ่อนในการที่จะได้คะแนนเสียง เพราะว่าไบเดนเป็นพรรค ซ้ายกลาง และในซ้ายกลางนั้นปรากฏมีพวกซ้ายจัด พวกซ้ายจัดคือกลุ่มที่ต้องการเคารพสิทธิมนุษยชน พวกนี้ต้องการที่จะให้พวกลี้ภัยเนี่ยนะครับปลอดภัย บางคนอาจจะได้อะไรครับดำเนินการอย่างถูกต้องกับกฎหมาย ซึ่งอันนี้ก็ตรงข้ามกับประชาชนในอเมริกาจำนวนเยอะมากเลย ที่ไม่ต้องการสถานการณ์แบบนี้เกิด เพราะทุกวันนี้ก็มีปัญหาอยู่แล้ว อันนี้เป็นเหตุผลว่าทำให้การเลือกตั้งเนี่ยทรัมป์จึงมีความได้เปรียบไบเดนโดยเฉพาะประเด็นนี้เนี่ยเห็นได้ชัดมากเลยครับ
เราเห็นแน่ๆนะคะก็คือแรงกระเพื่อมจากกรณีเรื่องของผู้ลี้ภัยนะคะเหตุการณ์ที่รุนแรงที่อาจารย์บอกว่ามันก็เป็นสิ่งสะท้อนความต้องการของชาวอเมริกันตอนนี้เนี่ยน่าจะมีผลกับการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นนะคะแล้วก็การเลือกตั้งของอเมริกาที่เกิดขึ้นก็จะมีผลกับภาพของทั้งโลกอย่างแน่นอนนะคะเราสนใจมิติของเศรษฐกิจเลือกตั้งครั้งนี้จะมีผลกับเศรษฐกิจโลกยังไงคะอาจารย์
อันนี้ง่ายมากเลยนะครับ ข้อแรกผมให้แค่เศรษฐกิจแล้วเพราะถ้าเอาเรื่องการเมืองด้วยนะครับพูดยาวเลยแง่เศรษฐกิจทรัมป์ขึ้นมาปั๊บข้อแรกจะมีการเก็บภาษี across the board ทุกประเทศ 10% 2นะครับก็จะยังไงครับก็จะมีการเก็บภาษี นำเข้า 60% ของจีน นึกภาพออกไหมครับเพราะฉะนั้นในกรณีที่เกิดการขัดแย้งกับพันธมิตรของเขาในยุโรปนะครับอันที่2กับจีนเนี่ยโดนหนักที่สุดนะครับเพียงแต่จะอธิบายว่าถ้าไบเดนมาในส่วนของจีนนั้นนะครับอเมริกาจะใช้คำว่า de-risking คือจะเล่นงานจีนเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของตัวเทคโนโลยีระดับสูงก็หมายถึงเซมิคอนดักเตอร์ระดับบนสำหรับคนที่เรื่องเทคนิคหมายความว่านาโนมิเตอร์ 2-3 เพราะว่าหัวเว่ยเนี่ยทำได้ตอนนี้ถึง 7 นะครับแล้วก็ทำท่าจะขึ้นมาที่ 5 นะครับแต่ตอน 3 ควอนตัมคอมพิวเตอร์กับเรื่องของ AI นะครับแต่เรื่องการค้าอย่างอื่นโอเคแต่ถ้าทรัมป์มาเนี่ยหนักก็คืออะไร decoupling เลย decoupling ก็คือเรื่องของการค้าการลงทุนและเรื่องเทคโนโลยีอันนี้จะเห็นได้ชัดซึ่งอันนี้จะกระทบกับจีนหนักมากเพราะฉะนั้นคุณจะเห็นบทความไม่ว่าใครจะมา victim ก็คือตัวที่เป็นเชลยศึกจะกลายเป็นจีนนะเพราะว่าจะต้องถูกเล่นงานที่ตรงนี้นะครับกับอันต่อไปสิ่งที่ทรัมป์ขึ้นมาปั๊บนะฮะก็จะเกิดประเด็นปัญหาเรื่องของอะไรครับเรื่องของการทรัมป์เองไม่ได้สนใจเรื่องของอะไรครับเรื่องของโลกร้อนเพราะฉะนั้นนี้จะเกิดกระทบกับเรื่องของอะไรครับความ commitment ที่อเมริกานะครับบอกว่า 2050 จะเป็น neutral เช่นเดียวกับยุโรป 2050 แล้วก็ของจีนเป็น 2065 ตัวนี้จะมีประเด็นปัญหาเกิดขึ้นนะฮะเกิดขึ้นเลยเพราะทรัมป์มาเหมือนคราวที่แล้วเลยนะครับถอนตัวมาจากปารีสสนับสนุนพวกอะไรครับพวกที่เป็นพลังงานแบบเก่าฟอสซิลอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของนโยบายที่จะถูกกระทบครับนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะถามกับอันที่3ทรัมป์มานั้นนะครับก็หมายความว่าอะไรครับคิดถึงด้านของอะไรครับสิ่งที่น่ากลัวอันนึงคือ isolationism นะครับแต่ในด้านนาโต้เนี่ยเท่าที่ฟังดูไม่ถึงกับถอนแต่ก็สร้างความลำบากให้กับสมาชิกของนาโต้นะครับยังคงอยู่แต่ว่ามันมีความลำบากนะในลักษณะหนึ่งนะครับแต่ว่าจริงๆเป็นสไตล์ของทรัมป์บางทีเล่นงานหนักแต่ลึกๆยังไม่อยู่ที่ตรงนั้นเพราะว่าเขาเล่น บทในลักษณะที่เขาเข้มข้นเหมือนกับที่เล่นงานเม็กซิโกนะฮะเรื่องของอะไรครับนัฟตาตอนบอกจะออกตอนจบได้สิ่งที่เขาต้องการเปลี่ยนนัฟตาเป็น USMCA นะครับเพราะฉะนั้นในกรณีนี้ก็บอกได้ว่าสิ่งที่ทรัมป์ต้องการไปอยู่ที่เรื่องของการเศรษฐกิจเนี่ยจะมีการปั่นป่วนมีถูกกระทบแน่นอนครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำมาตอนนี้คือเน้นเรื่อง American First ในส่วนนี้นะครับกับเรื่องของการเรื่องของลี้ภัยอันนี้ชัดมากนะครับในกรณีนี้ประเทศที่ถูกกระทบมากที่สุดคือเม็กซิโกนั่นหมายความว่าคุณไม่ได้จะส่งคุณกลับไปที่ตรงนี้เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ก็คิดว่าก็ส่งผลกระทบนะฮะโดยเฉพาะเศรษฐกิจเนี่ยในที่ทำมาเนี่ยจะเกิดการกระทบในเรื่องของการกีดกันทางการค้าค่อนข้างจะเรียกว่ามากครับโดยเฉพาะประเทศจีนเนี่ยจะถูกกระทบแต่ว่าในขณะเดียวกันก็ต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่งว่าสิ่งที่ทรัมป์มาในกรณีนี้นะครับเมื่อถูกกระทบจากจีนนะครับสิ่งหนึ่งก็คือมันจะเกิดปรากฏการณ์อันหนึ่งนะฮะเขาเรียก reshoring reshoring ในที่นี้หมายความว่าให้ธุรกิจบางอย่างเนี่ยไม่ต้องมาทำที่อื่นแล้วไปทำที่อเมริกา นะครับซึ่งในกรณีนี้ในสมัยของไบเดนก็มีนะครับ reshoring แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะฮะ สิ่งที่ผมดูอยู่ก็คือว่าทรัมป์ไม่ใช่เป็นคนพูดเรื่อง friendshoring friendshoring เป็นศัพท์ของรัฐมนตรี การคลังของไบเดนก็คือจะมาทำ semi เขาเรียกว่าอะไรครับ supply chain ในประเทศที่เป็นมิตรซึ่งในกรณีนี้ผมก็คิดว่าความเป็นไปได้นะครับว่าทรัมป์จะไม่ใช่ตัดออกมาจากโลกภายนอกเพราะถ้าตัดภายนอกเนี่ยนะครับมันจะมีปัญหาสำหรับอเมริกาเองเพราะฉะนั้นบางส่วนนะครับกลับไปที่อเมริกาบางส่วนอาจจะใช้ในลักษณะ2อย่าง nearshoring nearshoring คืออะไรเอามาทำนะครับจากจีนจากอันนั้นเอามาจากที่อื่นเอามาทำที่อะไรครับมาที่เม็กซิโกนะครับเม็กซิโกมีทั้งบวกและทั้งลบกับอีกส่วนหนึ่งก็คืออะไรอาจจะมายังประเทศอาเซียน นะครับที่เขาคิดว่าเป็นมิตรสำหรับเขาหรือว่าเขาพอใจ นะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้คำว่ามิตรแต่เขาพอใจนะครับพอพอใจขึ้นมาตูมปั๊บเนี่ยในกรณีอาจจะใช้ประเทศอันเนี้ยนะครับเป็นเครื่องในการทำเซมิคอนดักเตอร์เพราะว่าผลิตออกมาจากจีนซึ่งอันนี้ก็เป็นมีผลกระทบที่ตัวนี้แต่ตัวนี้พอเล่นงานขึ้นมาจีนเองก็จำเป็นจะต้องอะไรครับปรับตัวจะเกิดการเรียกว่า nearshoring อาจจะเรียกอะไรครับขยายเรื่องของ supply chain มายังกลุ่มประเทศอาเซียนเพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับประเทศอาเซียนวางตัวยังไงให้เป็นที่ยอมรับทั้งสองฝ่ายอันนี้ก็เป็นผลกระทบในส่วนหนึ่งมีทั้งบวกและมีทั้งลบครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะขอบพระคุณอาจารย์สมชายมากๆนะคะที่มาให้ความรู้กับพวกเราอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบพระคุณมากค่ะ